ตอนนี้น่าจะเหลือโซนด้านล่างนะด้านบนถ้าเป็นกลุ่มใหญ่
ก็สำหรับจุดนี้นะครับ คือดอยเสมอดาวนะครับที่ จังหวัดน่าน เป็นบริเวณจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปชมวิวด้านบน พระอาทิตย์ตกด้านหลังเรานะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะนิดนึงนะเป็นวันเสาร์ เดี๋ยวขึ้นไปดูผาหัวสิงห์ด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็ชมวิวของดอยเสมอดาว โอ้ เนี่ยจุดนี้ นักท่องเที่ยวหลายคนมองมาทาง ฝั่งที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าพระอาทิตย์ตกอีกด้านหนึ่ง ด้านหลังเรา นี่ครับดอยเสมอดาวนะฮะ อุทยานแห่งชาติศรีน่าน
ลงเลยที่ไหนล่ะลงลงเต็นท์
ตรงนี้จะเป็นจุดที่ชมผาหัวสิงห์ได้นะอยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็ถ้าเป็นขวามือเรานี่จะเป็น แม่น้ำนะครับ ตอนเช้าเราจะมารอดูทะเลหมอกนะฮะ แล้วก็หน้าผาที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ มองตรงไปนะสุดเลยด้านบนนะฮะ จะเห็นเป็นรูปเหมือนกับสิงโตนั่นแหละครับ ผาหัวสิงห์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่เราสามารถจะมองเห็นผาหัวสิงห์ได้นะฮะ ก็เรียกว่า มาดอยเสมอดาวนี่ จุดกางเต็นท์ จุดชมวิวนะครับ ทะเลหมอกตอนเช้านะครับ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตก ตอนเย็นเนี่ย ก็คือตรงนี้แหละฮะ ทั้งหมดเลย มาจุดเดียวนี่ เรียกว่าได้ชมวิวแบบรอบเลยนะครับ สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว